สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมากับร้าน Post-it Note ดี ไอ วาย นะคะ ช่วงนี้ก็จะมีพัสดุจากร้าน Post-it มาบ่อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราได้สั่งไว้หลายกล่องมากๆ แล้วก็วันนี้จะมีของสุ่มมาด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะได้อะไร อันนี้อยากจะบอกว่าสั่งไว้นานแล้วนะคะ แล้วก็แม่ค้าลดราคาของอย่างอื่นด้วยเนาะเราก็เลยได้สั่งมา เดี๋ยวจะมาแกะดูพร้อมกันนะคะ อยากจะบอกว่าในกล่องนี้มีทั้งของที่สุ่มแล้วก็ไม่ได้สุ่มนะคะ นี่ ทุกคน อันนี้จะเป็นมุมใหม่ของเรานะ เราเพิ่งจัดใหม่ <laughs> ทุกคนก็อาจจะแบบว่าเออแปลกๆตาไปบ้างเนาะ ช่วงนี้เราเป็นคนขี้เบื่อนะคะ ก็จัดนั่นจัดนี่ไปเรื่อย แล้วก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรทำนะคะ ก็เลยมาจัดโต๊ะเล่นๆ ทุกคนเดี๋ยวโต๊ะเราจะมารีวิวแน่นอนค่ะ ทุกคนรอก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ของที่สั่งมาคือมันยังมาไม่ครบ แล้วก็เราคิดว่าอยากตกแต่งเพิ่มอีกนะคะ ก็เลยยังไม่ได้มารีวิวสักทีเนาะ ทุกคนเราได้แยกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าอันไหนเป็นของที่เราซื้อแบบเป็นสุ่มมา แล้วก็อันไหนที่เราซื้อมาเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอันที่เราซื้อมาเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูอันนี้ก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นพวกของที่เป็นซองสุ่มนะคะ แต่ว่าแม่ค้าใส่รวมกันมาเลย เดี๋ยวมาเริ่มที่กระดาษโน้ตอันเล็กก่อนนะ อ่าเรามาเริ่มอันแรกเลยนะคะ ทุกคน อันแรกนะคะ ทุกคนก็จะเป็นกระดาษโน้ตนะคะ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นเหมือนปฏิทินเลยเนาะ คือน่ารักมากๆเลย เราจะเอาไปใช้เป็นปฏิทินก็ได้นะคะ เอาไปแปะบนผนังเนาะ แล้วเราก็ เขียนเขียนไปอย่างเงี้ย แบบวันนี้วันที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็วงกลมไว้ก็ได้เนาะ คือน่ารักมากทุกคน จะเป็นกระดาษที่หนามากๆเลยนะคะทุกคนจะเป็นกระดาษความหนาอยู่ที่ร้อยแกรมนะคะ แล้วก็จะมีแผ่นรองหลังมาเหมือนเดิมเลย ที่เห็นตั้งๆไว้ตรงนี้เยอะๆก็ส่วนมากก็จะเป็นร้านโพสต์อิทนะคะ เพราะว่าเราอะชอบมากเลย กระดาษ เก้าคูณเก้า นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าขั้นบันไดนะคะ ตรงที่เขียนก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นเหมือน checklist เลยนะคะ ทุกคน นี่ก็น่ารักเหมือนกันเนาะ แล้วก็อันต่อมานี้คือสวยมาก จะเป็นแบบเหมือนโต๊ะกระจกอะทุกคน แล้วก็จะมีแบบแจกันดอกไม้อย่างเงี้ยวาง คือน่ารักมากทุกคน เขาทำดีมาก อันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันใหม่นะคะ น่ารักมากแล้วกระดาษคุณภาพร้านนี้คือดีมากทุกคนขอบอก คือช่วงนี้เราอะ อุ๊ย อันนี้ก็น่ารักทุกคน มันจะน่ารักทุกอันไม่ได้นะ นี่ จะเป็นแบบว่าทำงานอยู่แล้วก็มีกาแฟกาแฟอะไรเงี้ย มีวิวนอกหน้าต่าง คือแบบที่สุด แล้วเป็นสีที่เราชอบมากทุกคน คือเราอะค่อนข้างที่จะอินกับกระดาษที่มันหนาๆอย่างนี้นะ แล้วก็ต่อมาเนาะ อันนี้จะเป็นกระดาษขนาด เอ ห้า นะคะ มันจะมีสองลายนะในหนึ่งก้อน เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นลายแรกนะคะ สีสดนะคะทุกคน สีน่ารักมากหนึ่งอันก็จะมีสองลายนะคะ นี่จะเป็นลายที่สองนะ สีน่ารักจริงทุกคนของจริงอะคือเราอะมีร้านโพสต์อิทเยอะมากเลยทุกคน มีเกือบจะหมดแล้วมั้งเนี่ย คอลเลกชันใหม่อะ แต่ว่ากระดาษโน้ตเขามีเยอะมากนะคะ นี่ ตอนที่เราซื้อมาแม่ค้าก็ลดราคานะคะ อันนี้เราซื้อมา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ ต่อหนึ่งอันนะคะ จะได้สองลายเลย แต่แบบพอซื้อมาแล้วทุกคน มาเห็นในสตอรี่แม่ค้าคือขาย หนึ่งร้อย บาทอ่ะ ฉันเสียใจมากอ่ะ เขาร้องกรี๊ดมากทุกคน ตอนนั้นคิดว่าถูกแล้วนะ แต่พอมาปัจจุบันตอนที่กำลังถ่าย หนึ่งร้อย บาท ฉันจะบ้าตาย <laughs> นี่ อันนี้จะเป็นสีชมพูที่เรารักนะคะ น้องเวเฟอร์ คือน่ารักมากทุกคนคุ้มมากนะคะสำหรับคนที่เบื่อเนาะร้าน Post-it Style ของเขาก็จะทำกระดาษออกมาแบบนี้ แล้วก็หนึ่งก้อนก็จะมีสองลายด้วยกันเลยนะคะสำหรับคนที่เบื่อง่ายเนาะก็ซื้อทีเดียวได้ใช้สองลายเลยคุ้มสุดๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็จะมาต่อที่ของสุ่มต่างๆนะคะ เราซื้อมาในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ซื้อตอนที่แม่ค้าไลฟ์นะคะ ทุกคนจะต้องติดตามใน ไอ จี นะ แม่ค้าเขาจะมาไลฟ์ขายของลดราคาบ่อยมาก นี่จะเป็นอันแรกนะคะ ก็จะเป็นกระดาษโน้ตอีกแล้ว ชอบมากที่เป็นกระดาษโน้ต เก้าคูณเก้า นะคะ ก็จะมีด้วยกัน ห้าสิบ แผ่นนะคะอันนี้จะเป็นลายที่สองนะทุกคน คืออันนี้เราเคยซื้อมาแล้วครั้งหนึ่งอะ แล้วมันเหมือนรู้สึกว่าจะซ้ำนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร น่ารักดี แล้วก็คุ้มด้วย นี่ ลายนี้เรายังไม่มี จะเป็นตู้เกมกดแล้วก็อันนี้ทุกคน เราได้มาสองอันน่ะ แล้วก็จะเป็นลายซ้ำนะ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้สักวันหนึ่งอาจจะมีแจกหรือไม่ก็อาจจะเอาเครื่องเขียนที่มีซ้ำมาขายลดราคาเนาะ ก็รอติดตามนะคะ ถ้าไม่มีเวลาก็อาจจะไม่ได้ขายนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาที่สติกเกอร์เลยนะคะนี่อันนี้เราได้เยอะมากๆเลยเนาะ จะเป็นสติกเกอร์จิ๋วนะคะ ลายแรกก็จะเป็นลายนี้ นี่ลายที่สอง ของจริงก็น่าจะประมาณเท่านิ้วเรานะคะ อันไม่ใหญ่มากเนาะซื้อครบ สองร้อย บาทเขาก็จะแถมมาให้หนึ่งอันนะคะทุกคน อันนี้เราได้เหมือนกันเลยสองอันนะคะ จะเป็นลายแบบนี้เลย เฮ้ยทุกคนเราว่ามุมนี้คือมันสวยมากนะ รู้สึกจัดโต๊ะใหม่แล้วมาถ่ายมุมแบบเนี้ย คือเราใช้ขาตั้งกล้องอีกอันนึงด้วยแหละ มันก็เลยถ่ายได้แค่มุมนี้นะคะ ไม่งั้นมันก็จะเกะกะไปหมด มุมนี้ดูกว้างมาก เราก็ขออนุญาตเป็นถ่ายแบบเอียงๆแบบนี้เนาะ นี่จะเป็นสติกเกอร์ที่เป็นสีฟ้าแบบนี้นะ ไม่แน่ใจว่าเป็นคอลเลกชันวันหรือเปล่าเนาะ เจ็ดวันน่ะ นี่ใช่ด้วย อันนี้จะเป็น Friday นะคะ อันนี้ก็ได้มาใน ซองสุ่มเหมือนกัน ลองเอาออกมาดู ออกมาดูชัดๆ เนื้อสติกเกอร์ก็จะเป็นแบบว่าเคลือบแบบเงาธรรมดานะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ เราเคย unbox ไปแล้ว แล้วก็เคยได้ไปแล้วนะคะ ที่เป็นแบบนี้ ปกติอะทุกคนเราไม่ค่อยซื้อสติกเกอร์ที่มันเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษหรือว่าตัวเลขนะคะ เพราะว่ารู้สึกมันใช้เปลืองมาก แบบว่าเนี่ย ถ้าสมมุติเราเขียนชื่อใช่ไหม แล้วตัว A เราหลายตัวเนี่ย อันนี้หนึ่งอันมันจะมีตัว A ประมาณสองตัวเนาะ มันก็ต้องไปซื้อเพิ่มมาอีกอย่างเงี้ย แล้วคือเราก็ไม่ค่อยได้ซื้อนะคะ เคยซื้อมาว่าจะเอามาทำปฏิทินนะ แล้วแบบมันไม่พออะ เพราะว่าเลข มันต้องใช้เยอะเนาะ อย่างเลขหนึ่งอย่างเงี้ย สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อย่างเงี้ย คือมันเป็นสิบสิบตัวเลย เราก็ซื้อมาหลายอันอย่างเงี้ย เราก็ไม่ค่อยได้ซื้อ แล้วก็พวกสติกเกอร์ก็ไม่ค่อยกล้าซื้อนะคะ เพราะว่าไม่กล้าใช้นะ ซื้อมาแล้วมันก็ใช้หมดไปอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยทุกคนเราแบบ ให้เราซื้อเองคงค่อนข้างตัดสินใจยาก แต่ก็อาจจะซื้อแหละ เพราะว่ามันน่ารักนะลายนี้ นี่น่าจะเป็นคอเก่าของเขาเนาะ คือเราอะชอบซื้อเป็นกระดาษนะคะ เพราะว่ามันใช้แล้วมันก็ใช้ได้นานเนาะ อย่างเงี้ย <chuckles> ใช้แล้วมันก็ยังเหลือไว้ใช้วันต่อไปอีก แต่ถ้าอันเนี้ยคือใช้ลายนี้ไปแล้วมันก็หมดไป คือต้องไปซื้อใหม่อย่างเงี้ย เราเสียดายทุกคน ส่วนมากก็นานๆทีจะได้ซื้อสติกเกอร์นะคะ แล้วก็ส่วนมากที่มีสติกเกอร์ก็จะเป็นแบบพวกของที่สุ่มแบบนี้ซะส่วนใหญ่ น่ารักมากอันเนี้ย อันนี้สวยจริง สีแบบมันใช่เราเลยอะ แล้วก็ อันนี้นะคะก็จะเป็นโปสการ์ดที่มีขนาดใหญ่นะคะ น่าจะขนาด เอ ห้า เลยนะคะทุกคนเมื่อลองเทียบกับอันนี้นะ นี่เท่ากันเลยเนาะ ก็เป็นขนาด เอ ห้า นะคะ จะเป็นแพนเค้กนะอันนี้ เอาไว้แปะบนผนังเนาะ น่ารักมากๆเลยทุกคน คือสีเขาอะคมชัดมาก แล้วก็ลายเส้นคือเนียนมาก คือดูดีมากอะทุกคน แล้วก็อันนี้คือแบบ อืม เหมือนจริงมาก ซึ่งดิฉันหิว <chuckles> ดูดีทุกคน คือแบบ คือสวยอะไรขนาดนี้ เหมือนจริงมากอะ ก็ อ๋อ นี่นี่ สุดท้าย สุดท้ายจะเป็นน้องเทปนะ ทุกคน เราเพิ่งนึกได้ เมื่อวันก่อนเราเพิ่งจะไปสั่งเทปลายนี้ไป โอ้ยทุกคน เนี่ยเราอะเคยซื้อของที่เป็นร้านโพสต์อิทแล้วก็ได้ซ้ำ ซื้อซ้ำบ่อยมากทุกคน ข้อเสียของการดองของไว้นะคะ ก็ แบบนี้เลยซื้อซ้ำนะคะ ไม่รู้ว่าได้อันไหนไปแล้ว เฮ้อ ได้สองม้วนแล้วนะที่ซ้ำกันนะ แล้วก็จะมีพวกกระดาษโน้ตนะ ซ้ำก็มีหลายลายมากๆเลยนะ แต่ก็ ไม่เป็นไร นี่ก็จะเป็น ม้วนใหญ่เลยนะคะ ขนาดก็สองเซนนะคะทุกคน นี่น่ารักดีนะคะ ก่อนจะปิดคลิปนะคะ ทุกคนเราขออนุญาตรีวิวอันนี้ไปด้วยเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นร้าน Post-it เหมือนกันนะคะ มันจะเป็นกระดาษโน้ต นี่ อันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตที่เป็นขนาด บี ห้า นะคะ ทุกคนเราซื้อมาตอนลดราคาเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นคอลเลกชันเก่าของเขาเนาะ เขาก็จะมาเซลล์ขายแบบลดราคานะคะ ราคาจริงๆก็นี่เลย สองร้อยเก้าสิบบาทนะ แต่เราได้มาแค่หนึ่งร้อยบาทนะคะ คุ้มมาก ทุกครั้งที่ร้าน Post-it ลดราคา คือเราอยากจะบอกว่าเราไม่เคยพลาดเลยนะคะ เพราะว่ากระดาษของเขาอะมันดีจริงๆทุกคน เป็นกระดาษที่คุณภาพคือดีมาก อันนี้ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งนะคะ เขาจะมีสองลายนะ คือน่ารักมากทุกคน อันนี้เราก็รู้สึกว่าได้ซื้อของคอลเลกชันเก่าของเขามาเก็บไว้ด้วยเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีขายแล้วนะคะ นี่ทุกคน หนึ่งร้อยแผ่นเหมือนกันนะคะ ลายละห้าสิบแผ่น นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นของทั้งหมดสำหรับวันนี้เลยนะคะ คือของเยอะมากๆทุกคน แล้วก็บอกได้คำเดียวว่าของคุ้มมาก นี่ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบเลยนะคะสำหรับคลิปในวันนี้เนาะ ยังไงก็ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย